สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โอ้ยจะมันมีแต่ปัญหาเนาะอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วดอกคำเห็นด้วยไหมเอาริดชี้ปืนใหญ่ไม่จำเป็นต้องตั้งแถวเกียรติยศให้หงแดงผู้ใดสิตั้งหรือบ่ตั้งก็แล้วแต่เด้อกูได้แซมตั้งดนแล้วโอ้ยเรื่องนี้ก็ยังบ่จบจักเถื่อจอห์น อัลริดนะครับอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นการตั้งแถวเกียรติยศโดยมองว่าพลพรรคหงแดงไม่จำเป็นต้องได้รับการตั้งแถวเกียรติยศจากอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้และจากที่ลิเวอร์พูลนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จโดยยังเหลือการแข่งขันอีกถึง4นัดคู่แข่งที่เหลือต่างแสดงความพร้อมที่จะให้เกียรติหงแดงโดยเชลซีเป็นทีมแรกที่แสดงการตั้งแถวเกียรติยศที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้ว่ากลุ่มแฟนบอลของสิงห์บลูบางส่วนจะแสดงความไม่พอใจก็ตามนะครับทีมต่อไปก็ว่าจะทำตามคืออาร์เซนอลซึ่งลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็เตรียมพร้อมเดินตามรอยเชลซีแม้จะมีเสียงจากอดีตนักเตะบางคนที่เสนอให้ยกเลิกการตั้งแถวเกียรติยศนี้ไปและสำหรับอัลริดก็เห็นด้วยเช่นกันพร้อมแนะนำว่าพิธีการดังกล่าวควรทำแค่เกมสุดท้ายของซีซั่นเท่านั้น อัลริดกล่าวว่ามีการพูดถึงประเด็นการยืนตั้งแถวเยอะมาก และคำถามที่ตามมาก็คือควรยกเลิกธรรมเนียมนี้หรือไม่ลีโอเฟอร์นันด์เองก็ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้ว เขาเข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะเขาเคยรู้สึกแบบเดียวกันตอนอยู่กับแมนยูผมอยากตั้งคำถามว่าใครมีสิทธิ์ตัดสินในเรื่องนี้และแม้ทุกคนจะมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่ผมอยากเสนอว่าตั้งแถวควรถูกใช้ในโอกาสพิเศษเท่านั้นเช่นในเกมสุดท้ายของฤดูกาลเมื่อทีมคว้าแชมป์ไปแล้วเพราะหากทำมันบ่อยจนเกินไปอาจทำให้เกิดความน่าเบื่อในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลได้รับการยืนปรบมือก่อนเกมเกือบทุกนัดซึ่งอาจสร้างความไม่พอใจให้ใครบางคนผมเลยคิดว่าหากต้องมีประเพณีจริงๆก็ควรสงวนเอาไว้สำหรับเกมสุดท้ายที่พบกับคริสตัลพาเลซมากกว่าเอาริดกล่าวทิ้งท้ายนะฮะโอ้บ่ยืนก็จะสิยืนซะกูได้ซ้ำตั้งแต่ยังบ่ทันเตะกับอาร์เซนอลอยู่โอ้ยกูบ่ไงเงือดดอกยืนก็ยืนบ่ยืนก็แล้วแซมคือเก่า เอียนรัชเข้าใจหัวอกเทรนส์เลือกลาหงแดงซบมาดริดพร้อมเตือนต้องออกสตาร์ทให้ดีหากไม่อยากดับ เอียนรัชตำนานกองหน้าลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเข้าใจถึงการตัดสินใจของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาของหงแดงในการเลือกอำลาถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งคล้ายกับกรณีของตนเองที่เคยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสเมื่อ 39 ปีที่แล้วอเล็กซานเดอร์โนนะครับ คอยจนกระทั่งลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ได้สำเร็จก่อนที่จะประกาศถึงความตั้งใจย้ายทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลโดยการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการยุติเส้นทาง 20 ปีในสีเสื้อหงส์แดงลิเวอร์พูล ถึงแม้จะยังไม่มีข้อมูลสรุปที่แน่ชัดเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางของฟูลแบ็กรายนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏชัดเจนคือแรงดึงดูดจากเรอัลมาดริดที่ดูยากที่จะปฏิเสธได้และในมุมมองของเอียนรัตก็เข้าใจที่ดาวเตะในวัย 26 ปีจะไปสวมเสื้อราชันชุดขาวในซีซั่นหน้า เอียนรัตกล่าวกับสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำว่าผมขอให้เขาโชคดีเขากำลังมองหาความท้าทายใหม่คุณรู้ไหมที่ผมอยากไปยูเวนตุสหากผมพูดตามตรงแล้วมันน่าจะเป็นเพราะผมได้รับเงินมากกว่าเดิมและผมก็ไปที่นั่นและบางทีหญ้าที่อีกฝั่งก็ไม่ได้เขียวชอุ่มเสมอไป สิ่งนี้เอียนรัตพูดได้รับการพิสูจน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าหลังจากที่เจ้าตัวย้ายไปตูรินด้วยค่าตัวสถิติของอังกฤษณเวลานั้นที่ 3.2 ล้านปอนด์ในปี 1986 และก็ต้องหวนกลับมายังลิเวอร์พูลแบบยืมตัวอีกครั้งในปีถัดมาก่อนที่จะกลับมาแอนฟิลด์แบบถาวรในปี 1988 อดีตดาวยิงชาวเวลกล่าวต่ออีกว่าแต่สำหรับเทนส์แล้วนี่คือบทบาทใหม่ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลเขาพูดจริงๆว่าเป็นเพราะเหตุผลส่วนตัวด้วยถ้าคุณต้องพิจารณาดูผมแน่ใจว่าเขาจะรับการต้อนรับจากลิเวอร์พูลหากเขากลับมา เขาอายุ 26 ปีผมคิดว่าตอนที่ผมอายุเท่าเขาผมก็มีความคิดว่าฉันจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไปดีไหมเขาตัดสินใจแบบนี้เพื่อสร้างเส้นทางใหม่ให้กับอาชีพของตัวเองทำไมเขาจะทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะ มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาเขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดแต่ปัญหาคือการย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่เช่นยูเวนตุสหรือเรอัลมาดริดคุณต้องเริ่มต้นให้ดีอย่างรวดเร็วที่สุดและถ้าเริ่มต้นได้ไม่ดีแฟนๆจะจับจ้องคุณในทันทีผมหวังว่าเขาจะได้ออกสตาร์ทได้ดีกับเรอัลมาดริดรัฐกล่าวทิ้งท้าย ด่วนช็อกวงการสเปอร์ตกเป็นข่าวพร้อมทำเซอร์ไพรส์จ้องคว้าเฟเดริโกเคียซ่าจากลิเวอร์พูลเสริมแนวรุกซัมเมอร์นี้ทอตแนมฮอตสเปอร์ครับสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ตกเป็นข่าวที่สร้างความประหลาดใจไม่น้อยเมื่อพวกเขากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอสุดเซอร์ไพรส์เพื่อคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีจากคู่แข่งร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูลมาร่วมทัพในช่วงตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากคอร์ตออฟไซด์ สำหรับเฟเดริโกเคียซ่าย้ายจากยูเวนตุสมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วถือเป็นฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ค่อยราบรื่นนัก เขาต้องเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะและได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงค่อนข้างจำกัดรวมแล้วเพียง3นัดในทุกรายการและเพียง1นัดในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้จะได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกจากการลงเล่นในช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมา รายงานล่าสุดระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่ประทับใจกับผลงานโดยรวมของเคียซ่าและพร้อมพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีมแบบขายขาดโดยตั้งค่าตัวไว้ราว 17 ล้านปอนด์เนื่องจากนักเตะยังมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2028 ท่ามกลางความสนใจจากสโมสรอื่นอย่างเอซีมิลานและนาโปลีที่ติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะล่าสุดเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์กลับเป็นอีกสโมสรที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังและอาจยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้ ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เกิดข่าวนี้ขึ้นอาจมาจากบทบาทของฟาบิโอ ปาราติชีผู้อำนวยการกีฬาของสเปอร์ซึ่งคาดว่าจะกลับมามีส่วนร่วมกับสโมสรอีกครั้งโดยปาราติชีมีความต้องการดึงตัวเคียซ่ามายังถิ่นลอนดอนเหนือและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะและเอเย่นต์มาตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่อยู่กับยูเวนตุส รายงานที่ว่าสเปอร์มีศักยภาพทางด้านการเงินมากพอที่จะจ่ายทั้งค่าตัวตามที่ลิเวอร์พูลต้องการและค่าเหนื่อยของนักเตะได้ อย่างไรก็ตามนะครับการตัดสินใจคว้าเคียซ่าถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อยเนื่องจากดาวเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้เคยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงแต่หลังจากได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงสมัยอยู่กับยูเวนตุสฟอร์มของเขาก็ดูเหมือนจะไม่สามารถกลับไปสู่จุดสูงสุดเดิมได้โดยเฉพาะในเรื่องของความเร็วและความสามารถในการเลี้ยงบอลฝ่าแนวรับคู่แข่งที่ดูเหมือนจะลดลงไป ต้องรอดูกันต่อไปว่าไก่ดีทองจะตัดสินใจเดินหน้าในดีลเซอร์ไพรส์นี้อย่างจริงจังหรือไม่ในช่วงตลาดการนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ ลือหนักจากสเปนลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าเต็มกำลังล่าแอนเจโล สติลเลอร์มิดฟิลด์ตัวเก่งสตุตการ์ดเสริมแดนกลางในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางสื่อยกย่องให้เป็นโทนี่โครสคนใหม่ สื่อสเปนตีข่าวลิเวอร์พูลเดินหน้าเต็มสูบหวังคว้าตัวแอนเจโล สติลเลอร์มิดฟิลด์ฟอร์มแรงจากสตุตการ์ดเสริมแกร่งในแดนกลาง มีรายงานจากสื่อประเทศสเปนอย่างฟิจาเจสออกมาระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังเตรียมที่จะเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวแอนเจโล สติลเลอร์กองกลางฟอร์มเด่นของสตุตการ์ดทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาเริ่มทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ สติลเลอร์นะครับมิดฟิลด์ในวัย 24 ปีกลายเป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ของสตุตการ์ดภายใต้การคุมทีมของกุนซือเซบาสเตียน เฮอร์เนสโดยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการพาทีมจบอันดับที่ 2 ในบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง ผลงานอันโดดเด่นของสตีลเลอร์ทำให้ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อตที่กำลังเตรียมทีมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่แสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะดึงตัวไปร่วมงานด้วยโดยสล็อตมองว่าสตีลเลอร์เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเข้ามาปรับปรุงแดนกลางของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และพร้อมที่จะเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อปิดดีลนี้ อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์การย้ายทีมอาจไม่ง่ายนักเนื่องจากสตีลเลอร์ยังคงมีสัญญาผูกมัดกับสตุตการ์ดจนถึงปี 2028 ทำให้ต้นสกัดได้เปรียบในการต่อรองและมีรายงานมาว่าสตุตการ์ดได้ตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้สูงถึง51ล้านปอนด์ ในแง่ของสไตล์การเล่นสตีลเลอร์ถือเป็นมิดฟิลด์ที่มีทักษะเทคนิคที่ดีเยี่ยมการจ่ายบอลโดยเฉพาะการจ่ายบอลทะลุช่องทำได้อย่างแม่นยำแต่ก็มีข้อกังวลเรื่องความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายหากต้องมาปรับตัวในพรีเมียร์ลีกความสนใจในตัวสตีลเลอร์ตอกย้ำถึงแผนการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลที่ยังคงเป็นเป้าหมายหลักในตลาดรอบนี้หลังจากที่เคยพลาดการคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซซิดัดไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว สิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปคือลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวสตีลเลอร์ ตามการรายงานของสื่อสเปนหรือไม่ในท้ายที่สุดต้องติดตาม ด่วนลิเวอร์พูลเตรียมผ่าตัดแนวรับครั้งใหญ่จะปล่อย3แข้งระดมทุนเฉียด100ล้านปอนด์เสริมทัพยุคใหม่สล็อตฮิว เปิดพิมพ์เขียวผ่าตัดแนวรับลิเวอร์พูลหงแดงจะปล่อย3แข้งดังระดมทุนก้อนโตเสริมแกร่งยุคสล็อต ภายใต้การนำทัพของผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างริชาร์ดฮิวและเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตลิเวอร์พูลก็กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ในช่วงตลาดการนักเตะซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรับที่คาดการณ์กันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้น สถานการณ์แนวรับของหงแดงมีความไม่แน่นอนสูงโดยมีรายงานมาว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะย้ายทีมขณะที่อนาคตระยะยาวของแอนดี้โรเบิร์ตสันที่มีสัญญาจนถึงปี 2006 และฟอร์มที่ดรอปลงไปและอิบราฮิมาโกนาเต้ที่เหลือสัญญาปีเดียวและถูกทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและเปแอสเชจับจ้องตาเป็นมันก็ยังไม่ชัดเจนนัก ตามการความเคลื่อนไหวดังกล่าวแหล่งข่าวระบุว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาปล่อยตัวผู้เล่นแนวรับ3รายที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อระดมทุนมหาศาลสำหรับนำไปใช้เสริมทัพผู้เล่นใหม่ผู้เล่นทั้ง3ที่ตกเป็นข่าวนี้คือจาเรลคอนซาคอนตาสมิกัสและโจโกเมสซึ่งทั้ง3คนมีสถิติรวมกันได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดเพียง17นัดเท่านั้นดังนั้นการปล่อยตัวพวกเขาจึงไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อตัวเลือกในทีมตัวจริงของอาร์เนอร์สล็อตมากนัก ด้วยนโยบายของริชาร์ดฮิลที่ค่อนข้างเข้มงวดเรื่องการตั้งราคาการปล่อยตัวผู้เล่น3รายนี้จึงอาจสร้างเม็ดเงินก้อนโตได้ จาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งในวัย 22 ปีและเป็นนักเตะโฮมโกรนคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 35-40 ล้านปอนด์โดยได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตัน โจโกเมสแข้งในวัย 27 ปีที่ได้ลงเป็นตัวจริงในลีกเพียง 6 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้แม้จะช่วยประคับประคองทีมได้แต่ปัญหาการบาดเจ็บรบกวนก็ทำให้อนาคตของเขานั้นไม่แน่นอนคาดว่าค่าตัวที่เหมาะสมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์ คอตตาซึมิการ์ดแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซในวัย 28 ปีซึ่งเหลือสัญญากับลิเวอร์พูล 2 ปีมีข่าวเชื่อมโยงกับโอลิมเปียกอสและฟูลแลมคาดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถขายเขาได้ในราคาอย่างน้อย 30 ล้านปอนด์ การปล่อยผู้เล่นทั้ง 3 รายนี้อาจช่วยระดมทุนให้ลิเวอร์พูลได้รวมกันถึง 100 ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นซึ่งเป็นงบประมาณสำคัญสำหรับการเสริมทัพใหม่ มีการคาดการณ์กันว่าเงินทุนก้อนนี้ประมาณ 95 ล้านปอนด์จะถูกนำไปใช้กับเป้าหมายหลัก 2 รายในแนวรับได้แก่ดินฮุยเซ่นกองหลังในวัย 20 ปีที่มีค่าสัญญา 50 ล้านปอนด์และมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์ซึ่งทั้งคู่เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่มีศักยภาพสูงและพร้อมสำหรับอนาคตนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลสามารถได้ผู้เล่นคุณภาพสูง 2 คนมาแทนที่ผู้เล่นสำรอง 3 คน ด้วยเงินที่ได้จากการขายโดยยังมีเงินเหลืออีกประมาณ 5 ล้านปอนด์ ส่วนเงินที่เหลือ 5 ล้านปอนด์นี้อาจถูกนำไปใช้เป็นค่าสัญญาล่วงหน้าหรือค่าเหนื่อยสำหรับผู้เล่นอย่างโอลาไอนาแบ็คขวาของฟอเรสต์ที่หมดสัญญาในปี 2005 และทำงานได้ดีการปรับเปลี่ยนนี้จะทำให้แนวรับยุคใหม่ของสล็อตและฮิวอาจประกอบไปด้วยเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งจับคู่กับฮุยเซนเคอร์เกสเป็นแบ็กซ้ายและไอนาเป็นแบ็กขวาซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากการขายผู้เล่น3รายที่ไม่ใช่ตัวหลักถือว่าเป็นการผ่าตัดแนวรับที่วางแผนมาอย่างดีและคุ้มค่า ด่วนผมอยากซบลิเวอร์พูล เอเย่นยืนยันมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งตั้งเป้าซบลิเวอร์พูลหวังเดินตามรอยตำนานอย่างซาร่ามาเน่ ฝันซบหงแดงเอเย่นปีกดาวรุ่งลียงพูดเองยันเองมาลิกโฟฟาน่าหวังตามรอยตำนานซาร่ามาเน่เพื่อซบลิเวอร์พูล มาลิกโฟฟาน่านะครับปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมในวัย 20 ปีมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ เพื่อเดินตามรอยเท้าของเหล่าฮีโร่ชาวแอฟริกันผู้เป็นตำนานแห่งถิ่นแอนฟิลด์อย่างโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยโดยตรงจากปากของเอเย่นส่วนตัวของนักเตะเอง โฟฟาน่านะครับสร้างชื่อขึ้นมาจากการเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของแก๊งในเบลเยียมก่อนจะย้ายมาร่วมทีมโอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อเดือนมกราคมปี 2024 แม้จะเพิ่งย้ายมาได้ไม่นานแต่ปีกที่ถนัดเท้าขวาซึ่งมักจะเล่นทางฝั่งซ้ายและชอบตัดเข้าในรายนี้ก็แสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่น่าประทับใจและเป็นกำลังสำคัญของทีม ผลงานของโฟฟาน่ารวมถึงการทำประตูและอาซิสต์ตลอดจนฟอร์มที่โดดเด่นในเกมสำคัญอย่างเช่นการลงสนามเป็นตัวสำรองและสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับของแมนยูในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีศักยภาพที่จะเล่นงานกองหลังระดับท็อปได้และตอนนี้เขากำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมครั้งใหญ่ ล่าสุดโบโบโฟฟาน่าเอเย่นของนักเตะได้สัมภาษณ์กับแอฟริกาฟุตเปิดเผยถึงเป้าหมายในอาชีพของดาวรุ่งรายนี้อย่างตรงไปตรงมาโดยระบุถึงความฝันและตัวเลือกที่สมเหตุสมผลในตลาดการซื้อขายนักเตะ เป้าหมายจากใจคือลิเวอร์พูล เอเย่นกล่าวว่าตัวเลือกจากใจคือลิเวอร์พูลพร้อมขยายความถึงแรงบันดาลใจว่าเขามีศักยภาพที่จะเข้ามาหมุนเวียนในทีมและเหนือสิ่งอื่นใดเราอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จตามรอยตำนานชาวแอฟริกันอย่างโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และเอลฮัจจิดียุบ ตัวเลือกที่สมเหตุสมผลณตอนนี้คือนิวคาสเซิล แต่อย่างไรก็ตามเอเย่นมองว่าในเชิงของความเป็นจริงตอนนี้ตัวเลือกตามเหตุผลคือนิวคาสเซิลสโมสรที่มีโครงสร้างที่ดีซึ่งอาจเป็นก้าวแรกในการสั่งสมประสบการณ์ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมในกลุ่มท็อป 5 ของยุโรป เอเย่นยังเชื่อมั่นในศักยภาพของมาลิกโฟฟาน่าว่าโปรไฟล์ของเขาเหมาะสมอย่างยิ่งกับการประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกโดยเปรียบเทียบว่าเขามีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกับฮามัดดิยาโรของแมนยูทั้งในด้านความเร็วและความสามารถในการสร้าง Impact และการสร้างโอกาส แม้จะเชื่อมั่นในตัวนักเตะเอเย่นก็ย้ำเตือนถึงความท้าทายในการเล่นในอังกฤษและความสำคัญของการเลือกสโมสรที่เหมาะสมเพราะการแข่งขันนั้นสูงมากในฝั่งอังกฤษ การเปิดเผยจากเอเย่นครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลถูกจับตามองในฐานะสโมสรในฝันของปีกดาวรุ่งชาวเบลเยียมรายนี้ซึ่งหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงในอนาคตจะเป็นการเดินตามรอยเท้าของสองตำนานสโมสรผู้ยิ่งใหญ่จากทวีปแอฟริกาอย่างแท้จริงนะครับ ดีลสะท้านโลกลิเวอร์พูลกับวูฟจ่อสลับขั้วนักเตะบิ๊กเนมเขย่าตลาดซัมเมอร์ ลือสะพัดลิเวอร์พูลวูฟจ่อดีลสลับขั้วแข้งดังเขย่าตลาดซัมเมอร์ ลือสถานตลาดนักเตะซัมเมอร์เดือดหงแดงหมาป่าตกเป็นข่าวสลับขั้วไอนูรีแลกเอเลียต ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ที่กำลังจะมาถึงนะฮะคาดว่าจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นโดยมีรายงานข่าวลือที่น่าสนใจเกี่ยวกับ2สโมสรอย่างลิเวอร์พูลและวูล์ฟแฮมป์ตันซึ่งอาจมีดีลใหญ่เกิดขึ้นระหว่างกัน ทั้งสองทีมต่างมีเป้าหมายในการเสริมทัพเพื่อยกระดับขุมกำลัง แม้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในฤดูกาลล่าสุด ขณะที่วูฟก็แสดงพัฒนาการภายใต้ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันแต่การมองหาผู้เล่นใหม่ยังคงเป็นภารกิจสำคัญ หงแดงเล็งเป้าแบ็กวูฟแฮมตันค่าตัว 50 ล้านปอนด์ มีรายงานจากสื่อหลายสำนักระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เน สล็อตกำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวรายานไอซ์นูลีแบ็กซ้ายดาวรุ่งในวัย 23 ปีทีมชาติแอลจีเรียของวูฟแฮมตัน ไอซ์นูลีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งวิงแบ็กทำให้ตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่รวมถึงแมนซิตี้ของเป๊ปกัวเดียล่าด้วยเช่นกัน ด้วยค่าตัวของเขาคาดว่าน่าจะสูงถึงราว 50 ล้านปอนด์ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มีโอกาสเกิดขึ้นคือสถานการณ์สัญญาของไอซ์นูลีที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวและยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่นั่นทำให้วูฟอาจจำเป็นต้องพิจารณาปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัว หมาป่าสนใจแข้งดาวรุ่งหงแดงลิเวอร์พูล โดยจะทุ่ม 45 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันก็มีรายงานอีกกระแสจากกิฟมีสปอร์ตเปิดเผยว่าวูล์ฟแฮมป์ตันเองก็กำลังให้ความสนใจในตัวผู้เล่นลิเวอร์พูลเช่นกันนั่นก็คือฮาวิ เอเลียตปีกและกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษในวัย 22 ปีแม้เอเลียตจะเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพแต่โอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอภายใต้การแข่งขันที่สูงในทีมลิเวอร์พูลยังค่อนข้างจำกัดทำให้มีกระแสว่าเขาอาจพิจารณาย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นมากขึ้น แหล่งข่าวระบุว่าวูล์ฟแฮมป์ตันเตรียมยื่นข้อเสนอระดับ 45 ล้านปอนด์ซึ่งอาจเป็นสถิติสโมสรเพื่อดึงตัวเอเลียตไปเสริมแนวรุกโดยมองว่าเขาคือผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงและสามารถเข้ามาเป็นแกนหลักของทีมได้ ดิวสลับขั้วทางออกที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย จากความสนใจที่ต่างฝ่ายต่างมีต่อผู้เล่นของกันและกันจึงเกิดกระแสคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ของดิวสลับขั้วหรือการแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยลิเวอร์พูลอาจใช้ฮาวิ เอเลียตเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อลายันไอซ์นูรีพร้อมเงินสดเพิ่มเติม การแลกเปลี่ยนในลักษณะนี้ถูกมองว่าเป็นทางออกที่น่าสนใจและอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายวูล์ฟแฮมป์ตันจะได้ดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างเอเลียตไปเสริมแนวรุกที่ต้องการโอกาสลงเล่นขณะที่ลิเวอร์พูลจะได้แบ็กซ้ายฝีเท้าดีอย่างไอซ์นูรีที่เข้ากับสไตล์การเล่นและยังพัฒนาได้อีกมากส่วนตัวนักเตะเองก็จะรับความท้าทายใหม่ๆที่อาจช่วยปลดล็อกศักยภาพสูงสุด ดีลที่ว่านี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในข่าวลือที่น่าจับตามองที่สุดในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และหากเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อทั้งสองสโมสรอย่างแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ